ไม่ต้องมาง้อ
<laughs>
วันนี้เขาจะมาง้อด้วยการแบบว่า เลี้ยงเลี้ยงหมูกระทะ
หมูกระทะอ่า
ทำไมเขามานั่งกินหมูกระทะกันทำไมอ่ะ
ก็
ไว้จีบกันอย่างนี้เหรอ
ชิวๆแบบกินชิว
ฮะ เวลาคน
ๆมันโรแมนติกเหรอครับ
เวลาคนจีบกันเขากินหมูกระทะใช่ไหมพี่ เหรอคนจีบกันเขามากินหมูกระทะ
อ๋อ
แล้วคนมาง้อกันเขากินหมูกระทะไหมพี่ ไม่กินเนาะ ถูกไปเลยนี่หายไปเลยไปไปอยู่เมืองนอกเลยไม่ต้องมาง้อมาง้อวันนี้มาง้อ
<laughs> อ่า
ฮะ
พามาดินเนอร์ครับวันเนี้ย
ดินอะไรล่ะนี่พาฉันมาทำงานนี่เดินกับดินอยู่เนี่ย
<laughs>
ไปไหน
นี่พาไปร้าน ร้านตรงนี้
พา จะบอกว่าวันนี้จะพามาพาไปกินอาหารเดี๋ยวดูแล้วกินอะไร ลานจอดรถนี่คุ้นๆนะ
คุณไหมครับ
ฮะ
ไม่เคยมา ไม่เคยมา
ลาน
ไม่เคยมา
ลานจอดรถเนี่ยคุ้นมาก มันคุ้นๆนะ
คุณไหมครับ
ไปไหนพาไปดินเนอร์ไปดินเนอร์
จ่ายตังค์ค่าจอดรถ <chuckles>
อ่ะ แต่ค่าจอดรถสี่สิบบาทอ่ะสี่
ครับขอบคุณครับ
สิบสี่สิบบาทที่จอด ไม่คุ้นๆเนาะ
จอดจะร้านปิดแล้วครับจอดจนร้านปิด
จอดจนร้านปิดอ่ะ
อ้าว
อ่ะไป
โหคนเต็มเลย
เอา
นี่ร้านนี้
ร้านเจ๊ฝ้ายซึ่งติดอยู่กับร้านฉันจ้ะ นี่
ไม่เคยมาใช่ไหมครับ
ไม่เคยมาร้านนี้
ไม่เคยมา
ร้านนี้เนี่ยเพิ่งมาครั้งแรก
อ่า
ไม่เคยมาร้านนี้แล้วก็ว่า ไม่อยากจะมาเพราะว่า ตอนแรกก็จะมาคนเดียว ไม่ต้องมาง้อ
<laughs>
วันนี้เขาจะมาง้อด้วยการแบบว่า เลี้ยงเลี้ยงหมูกระทะ
หมูกระทะอ่า
กินยังไงอ่ะ
ชอบบุฟเฟ่ต์ก็ได้ครับบุฟเฟ่ต์ผัก
อันนี้อะไร
ตักได้ ตักบุฟเฟ่ต์เลย
อันนี้กินฟรี อันนี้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 กินฟรีหมดเลย
อ่าก็ตักแค่นี้
อันนี้กินฟรีค่ะ อันนี้ฟรีหมดจ่ายค่าอะไร
หมู
จ่ายค่าหมู
อ่า มีชุดเล็กกับชุดใหญ่
หนูเอาห้าร้อยห้าสิบ
ชุดใหญ่
พี่เอาอะไร
เอาชุดใหญ่ครับ
พี่เอาอะไร
ชุดใหญ่เพราะว่าเขามียำด้วย
พี่ไม่ขัดใจหนูหรอเนี่ย
<laughs> ไม่เอาชุดใหญ่
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราเตรียมกันว่าพี่จะขัดใจหนูใช่เหรอเอาลืมอีกอีตาหนวด
เอาจริงเหรอครับ เอาชุดเล็ก
เอาชุดใหญ่ชุดใหญ่ห้าร้อยห้าสิบ
เอาชุดเล็กดีกว่า
เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
เออ หนูจะกินชุดใหญ่
เอาชุดเล็กดีกว่า
เปลืองเหรอ
<laughs> เอาชุดใหญ่ก็ได้ครับชุดใหญ่ก็ได้
เอาชุดเล็กอ่ะ อาเจ๊ฝ้ายหมูกระทะ มา ไม่เคยมา
นี่นะครับ
ไม่เคยมากิน
เดี๋ยวตักผัก
ตักยังไงตักนี้ป่ะ
อ่า
อ่ะ นี่ พี่หนูไม่กินแครอท
โอเคไม่กิน
หนูไม่กินผัก
ไม่กินผักอืม
อ่ะ วันนี้ตำรวจจะจ่ายให้ทุกโต๊ะ นี่ใส่อะไรบ้างหัก
ต้องหักกับ
หักให้มันแบบว่าแตกหักไปเลย แตกหัก หัก แตกหักนี่ ฉันไปเที่ยวกับหนุ่มเมื่อวานเนี่ยทำเป็นมาทำแบบว่าทำไมนะพี่ว่าเลย
พามากินหมูกระทะ
ทำไมอ่ะมากินทำไม
ก็พามากินหมูกระทะ
ต้องมาง้อเลยนะบอกก่อนนะ ไม่อยากคุยด้วย หายไปเป็นอาทิตย์
เห็นไปเที่ยวกับหนุ่ม
ไปเที่ยวกับหนุ่มมันกระชุ่มกระชวย หนุ่มเขาเอาใจเก่งด้วย
ๆโอ้
คนแก่ไม่เอาใจก็อยู่คนเดียวไปอยู่กับหนวดไปเถอะหนูดูแบบ เข้าถึงบทบาทมังงอนเหมือนนะ เหมือนเนาะ
เหมือน
นี่เป็นครั้งที่สองในชีวิตนะที่มากินหมูกระทะครั้งแรกกินกับลูกสาวกินกับมิกเฉลิมศรี ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง นี่แล้ว
อ่ามีเป๊ปซี่ครับ
คุณตัวก่อนนะ อันนี้คือหนวดอะไรนะ หนวดปลาหมึก
โน คือจะกินหมดไหมครับห้าร้อย เซ็ตใหญ่
ไม่แต่ทำไมเขาจะต้องมาปิ้งทีละอันนะ มารับไปกินหมูกระทะ ร้านเจ๊ฝ้าย
ไกลมากมาไกลมาก
ทำไมไม่พาไปสาขาดอนเมืองอ่ะ
สาขาดอนเมืองเราเคยไปมาแล้ว
อ๋อเหรอ ลืมลืม สาขาดอนเมืองอะไรนะ
เราไปมาแล้ว
ลืม ลืมว่าไปดอนเมืองมาแล้วลืม ก็มีสองสาขาใช่
อ่า
ทำไมเขามานั่งกินหมูกระทะกันทำไมอ่ะ
ก็
ไว้จีบกันอย่างนี้หรอ
ชิวๆแบบกินชิว
ฮะ เวลาคน
ๆมันโรแมนติกเหรอฮะ
เวลาคนจีบกันเขากินหมูกระทะใช่ไหมพี่ เหรอคนจีบกันเขามากินหมูกระทะ
อ๋อ
แล้วคนมาง้อกันเขากินหมูกระทะไหมพี่ ไม่กินเนาะ ถูก มีอะไรสารภาพระหว่างรอปิ้งหมูกระทะ ไปไหนมา
ไปทำงานครับ
ไปทำงานต่างประเทศไปทำไมบ่อย ช่วงนี้ไปบ่อยนะเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่ไปเมืองจีนไปลาวไปนู่นไปนี่ไปมีอะไรที่นั่น
มีทำงานครับไปทำงาน
พูดมา เรื่องนี้มันต้องรู้ถึงหูคนทั้งประเทศ
<laughs> ไปทำงานครับ
ทำงานอะไรทุกอาทิตย์ อันนั้นอะไรอ่ะพี่
ไข่แดงครับ
กินไข่แดงอยู่แล้ว เจาะไข่แดงตลอด เจาะไข่แดง อืม
อร่อย
เลิกเล่นแล้วเหนื่อย เล่นเหมือนจริงหรือเปล่า บอกมาหน่อยสิว่าเล่นงอนกันเหมือนจริงนะ อ่ะ
เหมือนไหมครับเหมือนไหม
งอน อ่ะ มี
อร่อยมาก
มี มีสองอย่าง สามร้อยห้าสิบ หมู
ห้าร้อย
กับห้าร้อยห้าสิบ ผักเผือกฟรีหมด ยำสามสิบบาท
บุฟเฟ่ต์
อยู่วิภาวดีซอยสิบหกทับสามสามติดกับร้าน
ร้านข้างๆเหรอครับ
ร้านข้างๆร้านอะไรนะ ร้าน
ชิ้นทอดป้าตือ
เออแค่นี้นะ
อ่าอยู่ติดกัน
มากินนะเธอนะ บาย